สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเมืองออสโล ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ตอนนี้ว่ากำลังขึ้นเรือนะคะ ไปเที่ยวเกาะ เกาะก็อยู่ตรงนู้นนะคะ มีอยู่3เกาะ แต่ว่าซื้อตั๋วแบบทั้งวัน 24 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะคอยดูว่า เราจะไปทั้งเกาะได้ไหมนะคะ ขึ้นบนเรือนะคะ เรือใหญ่ จุได้น่าจะเป็นแบบ เป็นร้อยคนนะคะ มีเรือ2ชั้น แต่ว่าออกไปข้างนอกแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ให้ดูข้างนอก ข้างนอกคนเต็มเลยนะคะ แล้วก็ ทางนี้ก็ มีทางนี้มันว่างนี่ว่ะพระพี่ฮันเลยทัดนาไซติ อุติ ยังไม่เข้ามาอุด ข้างหลังว่างนะคะ แล้วก็ ฝั่งทางนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะว่าเดินเที่ยวหมดเลยนะคะ เดินหมดในเนี้ย ในเมืองเนี่ยแถวเนี้ยขึ้นรถรางด้วยแล้วก็เดินด้วย เมื่อวานเที่ยวในเมืองเที่ยววัง ของพระเจ้าแผ่นดินของเขานะคะ ไปเที่ยวที่ อุทยานหินเปือยไปเที่ยว ในทาวน์ช้อปปิ้ง เยอะแยะนะคะ ต้องใช้เวลาที่นี่ว่ามีเวลาที่นี่ 5-6 วันนะคะ ก็เที่ยวไปเรื่อยๆ สวยงามบรรยากาศสวยงามแล้วก็เดินเที่ยว เดินเที่ยวแบบสบายๆนะคะ แบบคือเราไม่ได้กังวลแบบ ไม่ได้กังวลแบบอะไรอะไรเขาเรียกอะไรนะ pickpocket อะ ไม่ได้กังวลเรื่อง pickpocket เพราะว่ามันไม่น่ากลัวนะคะ คนเยอะแล้วก็ ทุกคนต่างคนต่างแบบนักท่องเที่ยวก็เยอะ ชาวบ้านก็เยอะ ใน town ก็เดินสบายๆน่าเที่ยวนะคะ มีต้นไม้เยอะด้วยที่สำคัญมีต้นไม้เยอะมีสวนสาธารณะเยอะ ก็เดินไป เพลินนะคะ ที่ประเทศอะไรว่ามันไม่มีต้นไม้นะคะ มันก็เลย รู้สึกว่าเดินลำบาก มาที่นี่ก็เลยว่าต้นไม้เยอะร่มรื่น เราก็เลยเดินได้สบายๆ นี่ค่ะ ข้ามเกาะมาเนี่ยแป๊บเดียวนะคะ ข้ามมาถึงเกาะแล้วแป๊บเดียว แต่เรือเขาก็ได้ตังเราอะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวจะถึงแล้ว การจราจรทางน้ำก็ไม่ติดขัดนะคะ เกาะใครเกาะมัน อันนี้ก็คือน่าจะเป็นศูนย์กลางที่แบบวนได้นะคะ ประภาคารนะเนี่ย ให้เรือเข้าไปวน ให้รู้ว่าช่องทางเรือทางไหนนะคะ นี่จะถึงเกาะแรกแล้วนะคะนี่เกาะที่หนึ่ง สวยงาม อากาศก็ดีนะคะ แต่ว่ามันไม่มีแดด แต่ว่ามันร้อนนะ เดินก็เหงื่อแตกอยู่นะคะ ฝั่งทางนี้เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวว่าพาไปดูฝั่งนู้น ไปลวกกัน ไปดิลวกกัน Er var út hérna eða?
Síðan hérna sé hvað við viljum gera. Við erum sko fleiri hér.
Má sjá, fara út, já. Láta bara út.
Þegar Standa ekki þangað til að kemur í hafn.
Hvað segja?
Stendur súkkulaði.
นี่ค่ะ แต่ว่าจะถึงแล้วนะคะนี่ จะถึงเกาะแล้ว อันนี้ฝั่งทางนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ถึงเกาะแล้วค่ะ แล้วต้องลงแล้วนะคะ